สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมแม่กำปองที่อำเภอแม่ออนแล้วก็ไปเที่ยวชมน้ำพุร้อนที่อำเภอสันกำแพงทั้งสองที่ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในคลิปจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับนี่นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับทีมงานชื่นฤทัยคาเฟ่นะครับวันนี้ก็จะไปเที่ยวกันที่แม่กำปองนะครับการเดินทางก็ไกลพอสมควรนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่นี่นะครับก็ขึ้นดอยล้วนๆเลยล่ะครับ
อ้าวถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแล้วแล้วก็ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวตั้งแต่ตรงนี้เนาะโอ้ที่นี่แม่กำปองอืม
แม่กำปองอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวเป็นครั้งแรกเหมือนกันล่ะครับนี่ครับมาถึงก็ถ่ายรูปกันเลยครับ
หนึ่งสอง
ที่แม่กำปองสำหรับผมแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับบรรยากาศก็จะออกแนวทางเหนือนะครับบ้านเรือนก็จะเป็นร้านอาหารซะส่วนมากนะครับก็จะมีความสวยงามในแบบทางเหนือนะครับก็อาจจะผสมผสานเข้ากับความโมเดิร์นของความทันสมัยบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันสวยงามมากเลยละครับที่นี่บรรยากาศลงตัวทั้งบรรยากาศรอบๆที่เป็นธรรมชาตินี่นะครับก็จะมีทั้งภูเขาแล้วก็บ้านเรือนที่ติดกับลำธารแบบนี้นะครับก็จะมีความพิเศษเฉพาะตัวนะครับถ้าได้มาที่นี่ก็จะต่างจากที่อื่นแน่นอนครับนี่นะครับ นี่นะครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้จะมี ผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยล่ะครับ จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้บรรยากาศได้มากๆเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านก็จะ ติดกับลำธารแบบนี้เลยนะครับ ก็สั่งกาแฟเสร็จแล้ว หรือว่าสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเราก็ มานั่งทานตรง ริมลำธารแบบนี้กันแบบชิลๆอย่างนี้เลยล่ะครับ สำหรับร้านอาหารเครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเครื่องดื่มและอาหารมีเยอะมากๆเลยนะครับ เดินกันเพลินเลยล่ะครับ นี่ครับทั้งถ่ายรูปทั้งอาหารเครื่องดื่มนี่ครับพร้อมทุกอย่างเลยนะครับที่นี่ อาหารก็มีให้เลือก มากมายหลากหลายนะครับ เป็นทั้ง อาหารเหนือก็มีนะครับ อาหารทั่วไปก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ดูแล้วก็เลือกได้ตามใจชอบหรือจะเป็น ของฝากของที่ระลึกก็มีนะครับ นี่ก็เป็น เจ๊ที่ขายอาหารอยู่ที่นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวตึงที่นี่ละครับ สำหรับที่แม่กำปองนั้นก็ไม่ได้มีที่เที่ยวเฉพาะในโซนชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่อื่นด้วยนะครับ นี่นะครับที่ที่เราจะไปกันนี้นะครับ ก็คือกิ่วฟิน ก็เป็นเขตของลำปางกับเชียงใหม่ที่ติดกันนะครับ ก็นั่งรถขึ้นดอยไปอีกหลายกิโลเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แต่ที่นี่รับรองนะครับว่า วิวสวยงามมากๆเลยนะครับ กิ่วฟินก็จะเป็นเขตแดน ของเชียงใหม่กับลำปางนะครับ
เหมาะกันเนาะเป็นทะเลหมอก
นี่เชียงใหม่อ่ะ ขวามือเชียงใหม่ซ้ายมือลำปาง
อ๋อ
เชียงใหม่
อันนี้เชียงใหม่ ตั้งเพลำปางเนาะ อืม
รู้เนี่ย
อืม งามแตะงามแตะอะ ถึงแล้วกิวฟินอชอแจ้ซ้อน นี่นะครับโอ้โหทางนี้เป็น จังหวัดลำปาง นี่โอ้สวยจริง สวยมากเลยนี่ งามแต๊ะ อืมถ้าเป็นหน้าหนาวในซัมเมาะเนาะมีทะเลทะเลหมอกเนาะ อืม
เย็นมาก เออ
โอ้ลมตีหน้าเลยนะ หน้าหนาวเนี่ยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะนะ อ๋อนี่ครับทีมงานชื่นฤทัยคาเฟ่
ข้างหลังมันงามนะ
ทริปแม่กำปอง นี่นะครับเพื่อนๆกิวฟินที่แม่กำปอง ตอนนี้มาหน้าฝนนะครับหมอกยังไม่มีไม่เยอะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะคงจะสวยงามมาก ก็จะแยกกันสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ เป็นฝั่งลำปาง ทางฝั่งนี้เป็นเขตเจียงใหม่นี่ทางฝั่งนี้เดี๋ยวมาพ้อกันเนาะ นี่ครับโอ้โหทางนี้เป็นเจียงใหม่ก็งามหมดแพ้กันเนอะ อืม
สูงขนาดไหนว่าเอาขึ้นมาสูงขนาดนั้น
นี่โอ้โห ทางนี้เป็นเจียงใหม่ นี่ สวยงามครับสวยงามตรงนี้ แต่วันนี้ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะวิวอาจจะ ฟ้าอาจจะบ่เปิดแต่ใด นี่ แต่ก็งามอยู่ครับ
ครับที่กิวฟินที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆครับวิวสวยจริงๆครับที่นี่เป็นสถานที่ที่ถ้ามาแม่กำปองแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะขึ้นมาชมด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับวิวก็สวยมากๆเลยนะครับที่นี่ หลังจากที่ชมความงามของ กิ่วฟินจนอิ่มแล้วขาลงมาก็ได้แวะมาชมน้ำตกข้างทางนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น น้ำตกที่เหมาะสำหรับมาถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีมากๆอีกเหมือนกันนะครับ ที่นี่เย็นสบายมากๆเลยล่ะครับ ครับสำหรับขากลับจากแม่กำปอง พวกเราชาวทีมงานชื่นฤทัยก็ได้มาแวะที่ อำเภอสันกำแพงก็มาเที่ยวชม น้ำพุร้อนกันนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ
นี่นะครับโอ้โห น้ำพุร้อน น้ำพุร้อนสันกำแพง เชียงใหม่นะครับโอ้โห พุ่งสูงจริงครับ สวยงามมากๆอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยห้าองศานะครับโอ้โหถือว่าสูงเลยนะครับ เข้าไปใกล้นี่น่าจะผิวไหม้เลยนะครับ ถ้าโดนน้ำร้อนลวก พุ่งสูงมากครับน่าจะประมาณยี่สิบเมตรน่าจะได้นะเนาะ สูงมาก
ที่นี่นอกจากจะมีน้ำพุร้อนที่มีความดันแรงสูงที่สวยงามแล้ว ก็ยังจะมีบ่อออนเซ็นที่ให้พวกเราได้มา แช่ขาคลายผ่อนคลายกันแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เดินเที่ยวกันมาทั้งวัน ก็ มาแช่ขามาผ่อนคลายขากันแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงกันแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหนิงเจ้าของร้านชื่นฤทัยคาเฟ่นะครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราชาวพนักงาน ชาวชื่นฤทัยคาเฟ่ได้มาเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทางได้มาดูสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ได้มาทานข้าวกันแบบ อิ่มอร่อยแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหนิงมากๆเลยนะครับ
นี่โอ้โห
ครับโอ้โห
ระวังนะสายฟ้า
เฮ้ยกลัวกลัวอย่าดึงนะ
อ้าวลงลงได้แล้ว โอ้โห โอ้โห สวยมากอ่ะ โอ้ งามขนาดนี้
โอ้โห
สวยไหม
สวยมากเลย สวยมากเลยครับ